วันนี้เราจะพาทุกคนไปเลือกตอสำหรับการกราฟกันนะคะ ตอนี้คือตอสามเหลี่ยมค่ะ เราจะมาเลือกตอแล้วก็วิธีการกำจัดหอยทากที่ขึ้นมาบนสวนตอของเรานะคะ อันนี้คือแปลงตอของเราหลังจากที่ฝนตกนานมากแล้วก็ไม่ได้เข้ามาดูแลนะคะ เราเข้ามาถอนหญ้า อันนี้คือเราโรยยากันหอยทากแล้ว แต่ว่าหญ้ามันมาปกคลุมด้านบนทำให้หอยมันปีนหญ้าขึ้นมาได้นะคะ โดยไม่ต้องเดินเข้ามาในดิน หอยก็จะกัดตอเราพังแบบนี้เลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นยาที่เราใช้โรยเพิ่มไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อกำจัดหอยทากที่ขึ้นมาตามตอ เพราะว่าเยอะมากค่ะ อันนี้จะเป็นตอที่ยังไม่ได้ทำการปาดยอดนะคะ วันนี้เราจะมาปาดยอดต้นที่ยังไม่ได้ปาดอยู่ เพราะว่ายาวพอแล้วนะคะ ความยาว ต้นก็จะมีความบางนะคะ สังเกตว่าเวลาเราซื้อตอมาเขาจะหนานะคะ ตรงท่อน้ำเลี้ยง เดี๋ยวเราจะทำการปาดยอดนะคะ เพื่อไม่ให้เขายาวเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็จะขยายความกว้างด้านข้างขึ้น เพื่อให้ท่อน้ำเลี้ยงดูอ้วนขึ้นค่ะ จะได้กราฟได้ง่ายด้วย เราจะทำการปาดยอดด้านบนแบบนี้นะคะ ด้านบนจะเห็นเป็นท่อน้ำเลี้ยงที่ยังเล็กอยู่นะคะ ต่อมาเราจะไปดูตอที่เราเคยปาดเอาไว้ค่ะ
ตอที่เราเคยปาดไว้แล้ว
มันจะมีลักษณะ
ลักษณะก็จะประมาณ
ที่อวบกว่า อันนี้คือปาดไว้จนแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะเพิ่มความอ้วนขึ้น อันนี้ก็คือเราสามารถตัดไปใช้ได้เลย
ตอจะมีแค่นี้ ความหนาของ
นำไปกราฟได้เลยค่ะ ตัวกราฟก็จะติดง่ายแข็งแรงด้วย เราจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างตอที่เราปาดทิ้งไว้นะคะ กับตอที่ยังไม่ได้ปาดนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ที่ปาดทิ้งไว้ก็คือจะมีความหนาค่ะ อันนี้ตัวที่เราเพิ่งปาดไปมันก็จะบางนะคะ ดูจากช่อพูตรงกลางนะคะ บีบดูก็ได้ค่ะ มันจะมีความแข็ง ส่วนไอตัวที่เราเพิ่งปาดไปสักครู่เนี้ย มันจะมีความบาง แล้วเวลาเราจับมันจะฉีกออกได้เป็นใบไม้ค่ะ จะฉีกง่ายมาก ต่อมาเราจะมาเด็ดหนามเขากันค่ะ หลังจากที่เราเก็บตอมาแล้ว เราจะทำการเอานิ้วอ้อมไปหลังหนามแบบนี้นะคะ แล้วก็บีบเขาเข้าหากันค่ะ แบบนี้จะทำให้ไม่เจ็บมือนะคะ แล้วเราจะโยกขึ้นลงแบบนี้ค่ะ หนามจะมีลักษณะคล้ายๆก้างปลาทูค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็ออกแล้วนะคะ ก็สะดวกต่อการใช้งานด้วยสำหรับใครที่มีปัญหาข้อสงสัยอยากแชร์กันเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสุภาวรรณการ์เด้นด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า